สถานที่ที่เราอยากจะมาตั้งนานแล้วคือตลาดนัดสวนจตุจักรครับผมเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ ยี่สิบ ปีเลยนะครับผมที่ไม่ได้มาเหยียบที่นี่นะแล้วก็ตอนนี้โหรอบตัวนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับผมมันโหแตกแขนงเป็นหลายตลาดมากๆเลยนะครับผมก็เป็นครั้งแรกเลยที่รอคอยนะครับ
ผมต้องดูรายการนี้พี่พี่ไปออกรายการนั้นนะเรื่องจริงผ่านจอเลยอะ
ใช่ใช่
ส่วนมากผมแฟนพันธุ์แท้มันละ
<laughs> พี่อยู่ดูตอนดึกมันออกดึกเลยนะ
ใช่ใช่
อ๋อครับครับ
ที่อะไรนะ
พี เค
พี เคนั่นแหละ
ครับ เหมือนจะมีคนจำได้นะครับ เหมือนจะมีคนจำได้แล้วตอนนี้แล้วฝนฝนเริ่มตกแล้วตอนนี้ ครับผมตอนนี้นะครับเราก็ไปจัดซื้อเสื้อวงนะเตรียมไปเล่นคอนเสิร์ตนะครับก็ได้มาโหลหนึ่งพอดีสิบสองตัว <laughs> รวมรวมเสื้อปักเลื่อมด้วย <laughs> ครับก็จากร้าน Easy Rider นะครับขอบคุณ ทีมงานมากทั้งทางเจ้าของร้านแล้วก็พี่ๆพนักงานทุกคนเลยน่ารักมากเลยเดี๋ยวเราไปต่อนะฮะ เดี๋ยวต้องไปดูปลาอีกนะครับไปครับผม ขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ขอบคุณนะครับ โอ้โห มีเต้นด้วยมีเต้นด้วย <laughs> มีเต้นด้วยมีเต้นด้วย เออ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  <laughs> สุดยอดเลย หนูได้ดูลีลาลีลา เออ เฮ้ยมีเริ่มเร็วขึ้นด้วยมีเริ่มเร็วขึ้นด้วย
สวัสดีค่ะชอบมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ดู ดู เอ็ม วี ทุกวันเลยคุณไปถ่ายพี่แพทหน่อยเร็ว
อ๋อ
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับถ่ายรูปกันไหม
ถ่ายรูปหน่อยเร็วลูกขอถ่ายรูปหน่อยพ่อถ่ายไว้หน่อย
มามามาถ่ายรูปกันมา ถ่ายรูปกัน
คุณยายไปยืนใกล้ๆพี่แพทสินี่ไงหนูชอบพี่แพทเอาแมสออกเร็วลูกเร็วๆดีใจมากเลยดีใจ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ <laughs> โอ้
นี่ขนาดคนใส่แมสนะเนี่ย
เยอะ นั่นน่ะสิ คือถ้าเป็น เอฟ ซี หรือว่าคนที่ดูงานเรา
เห็นแค่เงาก็จำได้แล้ว
เออจริงๆแล้วจริงๆแล้วเห็นข้างหลังก็รู้แล้วล่ะ เนาะ สุดสุดทางแล้วเหรออืม อ่าเจอ เอฟ ซี ครอบครัวนะอันเนี้ยคือว่า ที่เคยเล่าในรายการต่างๆ ไม่ได้โม้เลยนะ
ว่า
ว่ามีเป็นครอบครัวเป็นพ่อแม่ลูกอ่ะ
ว่า
ที่แบบ
อ๋อที่เขา FC กันเอฟ
เป็น เอฟ ซีของพวกเราเนี่ย
ซี ทั้งทั้งหมู่ทั้งบ้านเลย
ทั้งบ้านเลยนะ คุณพ่อเมื่อกี้เป็นครอบครัว คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกชายลูกสาว
อ่า
เขาบอกว่าลูกชายลูกสาวเนี่ย ติดตามผลงานของพวกเรา แล้วก็ดู เอ็ม วี ของพวกเราทุกวัน โอ้ นี่น่ารักมากเลยนะ
ยังตัวน้อยอยู่เลยนะ
ยังตัวเล็กอยู่เลยเนี่ย วันนี้ก็ได้ปลามาแล้วก็ได้เสื้อมาใส่ละเท่ๆนะฮะหลายตัวเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ากลับมาอีกเดี๋ยวมาถ่าย vlog นะครับให้ทุกคนได้ชมอีกนะวันนี้ขอบคุณเจี๊ยบที่อยู่หลังกล้องด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ พี่ๆพ่อค้าแม่ค้าที่ใจดีน่ารักแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะฮะที่วันนี้บังเอิญเจอกันแล้วก็ขอขอถ่ายรูปแล้วก็ชื่นชมกันนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้เรา ตลอดไปด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับผมลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย